คุณกำลังฟัง 7 นาทีน่ารู้กับจิตวิทยา Podcast สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ดิฉัน นางสาวสุทัตตาศักดิ์สิทธิ์ นิสิตคณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยนเรศวร มาเริ่ม EP นี้ด้วยกับตอนที่มีชื่อว่า Negative-self talk พูดกับตัวเองยังไงไม่ให้คิดลบกันค่ะ เคยหรือไม่ที่คุณคิดว่า งานนี้ยากจังเลย ฉันคงทำไม่ได้หรอก เคยหรือไม่ที่คุณคิดว่า ทำไมฉันถึงกลายเป็นคนที่ล้มเหลวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เคยหรือไม่ที่คุณคิดว่า ฉันเป็นคนที่ไม่น่าดึงดูดเอาซะเลย เคยหรือไม่ที่คุณคิดว่า คงไม่มีใครอยากคบกับคนอย่างฉันหรอก หรือเคยหรือไม่ที่คุณคิดว่าบางทีฉันก็ควรตายตายไปซะได้ก็ดีเหมือนกัน จะทนอยู่กันไปทำไม คุณผู้ฟังหลายๆคนคงเคยมีความคิดเหล่านี้แล่นเข้ามาอยู่ในหัวกันบ้าง เหมือนกับการที่ตัวเรามีซาตานที่แสนจะชั่วร้ายคอยชักจูงความคิดของเราอยู่เสมอ ซึ่งซาตานที่แสนจะชั่วร้ายที่คอยเป่าหูเรานั้น เราจะเรียกกันว่า negative self talk หรือเป็นการพูดเชิงตำหนิ เป็นการพูดตำหนิ ดูถูก ไม่เชื่อมั่นในตนเอง หรือไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง และมักจะมองตัวเองในแง่ลบ ตามลักษณะทั่วไปของมนุษย์เราเป็นเรื่องปกติเลย ที่คนเรามักจะวางแผนประเมินสถานการณ์ต่างๆเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพียงแต่การคาดการณ์เหล่านั้นเป็นการคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ในแง่ลบ ว่าสิ่งนั้นต้องออกมาไม่ดีแน่ๆ แถมยังเฝ้าโทษตัวเองอยู่ด้วยว่าเราเป็นสาเหตุของปัญหานั้น ที่เป็นแบบนั้น ที่เป็นแบบนี้ ทั้งหมดก็เป็นเพราะว่าตัวเราที่ดีไม่มากพอไม่เก่งพอ หรือพยายามไม่มากพอ จึงทำให้เราไม่มีทางที่จะได้รับผลลัพธ์อะไรดีๆกลับคืนมา ความคิดเหล่านี้เป็นเรื่องปกติสำหรับคนเรา เพราะในบางครั้งเราก็สามารถโทษหรือพูดตำหนิตัวเองได้ แต่ในทางกลับกัน หากสิ่งที่เรากำลังพูดกับตัวเองนั้น มีความหมายในเชิงลบที่มากเกินไป แสดงว่าสุขภาพจิตของเรากำลังประสบปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากความเครียด หรือเรากำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดแย่ๆเกี่ยวกับตนเองอยู่ก็เป็นไปได้ ตามหลักแนวทางทางจิตวิทยาแล้ว ได้มีการอธิบายเรื่องนี้เอาไว้ว่า ความคิดหรือการรับรู้ของเรา ที่ส่งผลทำให้เกิดความรู้สึกหรืออารมณ์ ก่อนจะออกมาเป็นแนวโน้มทางพฤติกรรม และถ้าหากเราเกิดการทำพฤติกรรมที่ซ้ำๆบ่อยๆเข้า ความคิดเชิงลบเหล่านั้นจะทำให้กลายมาเป็นทัศนคติ เปรียบเสมือนชุดความคิดที่ฝังอยู่ในหัวเราอยู่ตลอดเวลา เราเรียกกระบวนการนี้ว่า ABC Model ดังนั้น เมื่อมีชุดความคิดในแง่ลบเหล่านี้บ่อยครั้งเข้า ในระยะยาวย่อมส่งผลทำให้เรากลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง มักคิดจะโทษตัวเองอยู่เสมอ จนส่งผลกระทบไปถึงสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเรา นำไปสู่ความรู้สึกไร้ความหวัง ไร้ความกระตือรือร้น ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคซึมเศร้าตามมา นอกจากนี้การพูดเชิงลบกับตนเองยังทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเครียดมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งวิธีการรับมือกับความคิดเชิงลบเบื้องต้นเหล่านี้คือการที่เราจะต้องรู้จักตนเองให้มากขึ้น เพราะจะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกและมุมมองความคิดของตนเองในขณะนั้น จากนั้นจึงค่อยพยายามเปลี่ยนความคิดที่แย่ๆ ที่หลุดออกมาเป็นคำพูดที่แสนจะไร้ประโยชน์ ที่มีแต่การบั่นทอนและคอยทำร้ายตัวเองให้แย่ลงเหล่านั้นทิ้งไป เปลี่ยนเป็นคำพูดที่คอยฟื้นฟูจิตใจของตัวคุณเอง โดยการพูดที่มีเนื้อหาเชิงบวก เช่น หากคุณผู้ฟังกำลังเจอในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ให้ลองเปลี่ยนเป็นการใช้คำพูดที่ว่า นี่คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือการเปลี่ยนไปใช้ในคำพูดที่เชิงให้กำลังใจตัวเองว่า คนเราสามารถพลาดกันได้ เมื่อคุณทำเรื่องบางอย่างผิดพลาดมา หรือหากได้รับงานที่ยากเกินไป ให้คุณคิดว่างานยากๆจะทำให้เราเก่งขึ้นได้ในอนาคต หรือแม้กระทั่งการที่เราบอกว่าเราเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบของเราเอง คำพูดเหล่านี้เรียกว่า positive self talk เป็นการพูดถึงสิ่งที่ดีต่อตัวเอง อาจเป็นการปลอบจิตใจ หรือเลือกมองในแง่ดี เพื่อทำให้เราเกิดความรู้สึกดีๆตามมา ในชีวิตประจำวันที่แสนจะยุ่งนั้น เราสามารถฝึก self talk ให้กับตนเองได้ โดยวิธีการง่ายๆ เช่น การพูดให้กำลังใจตัวเองในหน้ากระจกหลังจากการตื่นนอน เพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีในเช้าวันใหม่ การพูดคนเดียวเป็นประจำอย่างมั่นใจและมีสติรู้ตัว ก็เหมือนกับเราคอยขัดเกลาตัวตนที่ขุ่นมัว ให้กลายเป็นคนใหม่ที่มีมุมมองที่ดีๆต่อตัวเอง ช่วงแรกๆ อาจจะมีความยากลำบากในการเปลี่ยนคำพูดเชิงลบให้กลายเป็นเชิงบวก เพราะเรื่องนี้ต้องใช้เวลาและการฝึกฝน หากเราหมั่นฝึกฝนการพูดเชิงบวกบ่อยๆ ในทุกๆวัน จนสร้างกลายเป็นนิสัยใหม่ได้ เมื่อมีเหตุการณ์ที่จะทำให้เราพูดเชิงลบกับตัวเองอีก เราจะได้นำความคิดเชิงบวกมาใช้ได้เป็นอย่างอัตโนมัติ จนวิธีคิดและการมองโลกของเราเปลี่ยนไปเป็นเชิงบวกที่มากขึ้น หากคำพูดที่วนเวียนอยู่ในหัวคุณส่วนใหญ่เป็นในแง่ลบ จะทำให้ทัศนคติต่อชีวิตของคุณมีแนวโน้มที่จะมองโลกในแง่ร้ายที่มากขึ้น แต่ถ้าหากคำพูดส่วนใหญ่ของคุณเป็นในทางแนวบวก ทัศนคติต่อชีวิตคุณจะมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเช่นกัน แล้วคำพูดที่คุณใช้บอกกับตนเองเป็นแบบไหนกันล่ะ ขอบคุณค่ะ